ดือนนะครับมีเวลาเรียนอยู่แค่ยี่สิบชั่วโมงเองที่เหลือเป็นไงเล่น แล้วก็มีเพื่อน สนุกสนานนะครับ แต่ชีวิตที่ผมคิดว่าผมได้ประโยชน์มากที่สุดคือช่วงที่ผมไป เรียนที่เมืองนอกนะครับตอนนั้นเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับได้ประสบการณ์ของชีวิตได้เรียนรู้มีความรู้มากมายที่ได้มานะครับ ผมผมผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากที่สุดที่เราเอามาใช้ในทีหลังได้นะครับ แต่หลังจากที่ทำธุรกิจแอมเวย์ คำถามเดียวกัน ผมตอบได้เลยว่าชีวิตที่ดีที่สุดและผมมีความสนุกที่สุดคือชีวิต ในช่วงที่ทำธุรกิจแอมเวย์นี่แหละครับ ผมกับอาจารย์ปุ๊นะครับ มีวันเริ่มต้นในการทำธุรกิจแอมเวย์เพราะเรามีความเชื่อนะครับในธุรกิจแอมเวย์ แล้วก็มีความเชื่อในทีม งานนะครับผู้นำของเราว่าสามารถพาเราถึงที่ใฝ่ฝันและสุดท้ายก็เชื่อตัวเอง นะครับว่าเราเองก็สามารถทำธุรกิจแอมเวย์ได้นะครับ แต่วันนี้ผมประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ได้เพราะว่า เรามีความเพียรพยายามนะครับ วันนี้ ถ้าท่านที่เข้ามา ใหม่นะครับ แล้วก็หลายๆท่านที่ อยู่มาอีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าท่านมีเป้าหมายในชีวิต ท่านก็มีจุดหมายปลายทาง แล้ววันนี้ถ้าท่านมีความเชื่ออย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ท่านก็จะมีจุดเริ่มต้นนะครับ ในขณะที่ท่านเดินทางนะครับ ท่านสามารถใส่ความเพียรพยายามนะครับ แล้วก็เพิ่มความรู้เข้าไป ท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเช่นเดียวกันครับ คุณ และหลายๆท่านในที่นี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับผมครับ ครับเชิญอาจารย์พรทิพย์ครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์พงศักดิ์หน่อยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ วันแรกๆนะคะวันแต่งงานของเราเนี่ยเอ่อเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะแต่งงานกันมาสามสิบปีแล้วแต่งตั้งแต่เด็กค่ะดิฉันแต่งงานแต่อายุยี่สิบเศษๆนะคะ ก็ อาจารย์พงศักดิ์ไม่ไม่พูดบนเวทีค่ะการแต่งงานของเราสองคนไม่มีเวทีเพราะอาจารย์พงศักดิ์จะจับไมค์แล้วบอกขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยบอกว่าปุ๊นะถ้าปุ๊จัดงานแต่งงานแล้วมีเวทีแล้วต้องจับไมค์นะเข่งไม่แต่ง เป้าหมายของดิฉันต้องแต่งงานแล้วไปเมืองนอกเพราะนั้นเป้าหมายดิฉันชัดเจนจัดงานไม่มีเวทีค่ะ แล้ววันนี้พูดได้ขนาดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ จากการที่หล่อหลอมนะคะจากการทำ แอมเวย์ ตั้งแต่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ค่อยๆพูดเป็นขึ้นมาเรื่อยๆ ดิฉันเองอยากจะเล่า background นิดหนึ่งนะคะ หลายคนไม่รู้จักดิฉัน ใครบ้างคะมาวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ มาร่วมงานของ แอมเวย์ เป็นครั้งแรก ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านเลยค่ะ ท่านมาถูกที่ถูกเวลาค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ดิฉันอยากจะเล่านิดนึงว่าดิฉันมีความประทับใจที่อาจารย์พงศักดิ์ว่าได้ประสบการณ์ชีวิตมากในช่วงอยู่อเมริกาเนี่ยนะคะ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ดิฉันจำจนทุกวันนี้ แต่ว่าไม่ได้เป็นความเจ็บปวด แต่จะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทำ แอมเวย์ สำเร็จค่ะ นั่นก็คือจริงๆแล้วการไปเรียนครั้งเนี้ยเนื่องจากเรามีความฝันเรามีเป้าหมาย แต่เราไม่มีความพร้อม แต่เราไม่เคยเห็นอุปสรรคมัน เพราะว่าเป้าหมายกับความฝันเราชัดเจนว่าเราจะจบด็อกเตอร์ เหมือนเหมือนทำ แอมเวย์ ไหมคะ เข้ามาทำ แอมเวย์ ดิฉันก็ไม่พร้อม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไป แต่ว่าดิฉันเองเนี่ยนะคะ ในช่วงที่เป็น waitress เนี่ย มีอยู่เรื่องหนึ่งประทับใจมาก อยากจะแบ่งปันท่านเป็นพี่น้องดิฉันนะคะ อย่างไม่อายเลย ดิฉันเนี่ย Tinglish เข้าใจไหมคะ ไทยที่พูดภาษาอังกฤษ ดิฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ชัดนะคะ เพราะเราเรียนเด็กบ้านนอก แล้วก็ไปเจอเชฟ ซึ่งเป็น Chinese พูดภาษาอังกฤษ ก็พูดไม่ชัดเหมือนกัน ก็ communicate กันตอนสั่งออเดอร์ แล้วตอน lunch time เนี่ยมันเป็น lunch hour มันเป็นเป็นเป็นอะไรที่ออเดอร์เข้าเยอะ แล้วก็ไปเร็วออกเร็วเนี่ย เราต้องเสิร์ฟเป็นร้อยๆ customer เนี่ยนะคะ ก็สั่งกันไม่ถูก แล้วก็สั่งผิด เขาก็เหนื่อย เขาก็ร้อน เขาก็โมโห เขาก็ควักตะบวย รู้จักตะบวยไหมคะ ที่มันกลมๆใหญ่ๆ แล้วเขากวนแป้งอยู่อะอาหาร Chinese มันจะกวนแป้ง แล้วมันร้อนๆ แล้วมาเอาตะบวยเนี่ยมาเคาะหัวดิฉัน แล้วแป้งร้อนๆน่ะ มันลาดมาบนหน้าดิฉัน ดิฉันไม่ได้คิดอะไรกลัวเสียโฉมอย่างเดียววิ่งเข้าห้องน้ำล้างด้วยน้ำเย็น ขณะที่ล้างด้วยน้ำเย็น โมโหก็โมโห เราก็ว่าไม่ใช่ความผิดของเรา ความผิดของเขาบางส่วน นึกในใจ เราจะออกไปว่าเขา เราจะไม่อดทน ไม่งั้นเราอดตาย ดิฉันนึกในใจ ระหว่างอดทนกับอดตาย อดทนดีกว่าว่ะ ออกจากห้องน้ำนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ดิฉันสิ่งแรกเลย สองมือประนมของคนไทยเนี่ยมัน work จริงๆค่ะ ดิฉันออกมาบอก I am sorry it's my fault I am sorry ดิฉันพูดอยู่อย่างนี้นะคะ ดิฉันยังไม่ได้อ่านหนังสือของท่านลิชที่เป็นลิชที่ท่านเขียนสิบวลีนะคะ ที่ I am sorry I am wrong ตอนนั้นยังไม่ได้อ่านนะคะ แต่ดิฉันได้ใช้แล้ว ถ้าได้อ่านดิฉันจะต่อด้วยว่า I love you นะคะ คือเสียใจที่รักเองอะนะคะ I'm sorry I'm wrong I love you คือท่านลิชจะสอนเราว่า I love you ก่อนนะฉันรักคุณนะฉันผิดไปแล้วนะฉันเสียใจแต่ดิฉันวันนั้นน่าจะพูดว่า I'm sorry I'm wrong I love you คิดผิดที่รักเองนะคะแต่ว่าวันนั้นยังไม่ได้อ่านหนังสือท่านนะคะแต่ก็ได้ใช้สองคำนี้ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในการเรียนหนังสือค่ะ การอยู่ในอเมริกาทำให้เรารู้จักถ่อมตัวค่ะการไปเสิร์ฟอาหารเนี่ย นะคะบางครั้งเนี่ยฝรั่งเขาก็โยนเศษตังค์ให้เป็นทิปของเรา บางคนเนี่ยนะคะ โยนแล้วให้เราเก็บบนพื้นแล้วก็หัวเราะ ถามว่าดิฉันเก็บไหมคะ เก็บค่ะ มันเป็นเศษเงินที่ทำให้ดิฉันจบปริญญาเอกค่ะ ดิฉันรู้ว่า ความอดทนของมนุษย์นั้น ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะว่าทุกๆครั้งที่ดิฉันเจอเหตุการณ์อะไรที่อเมริกาเนี่ยนะคะดิฉันเคยต้องกินกระดูกหมูเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยพอเขาเลี้ยงเวทเทรสเนี่ยเขาเอากระดูกหมูอันใหญ่ๆนะคะใหญ่แบบขาเลยเนี่ยนะคะ เอามาวางบนโต๊ะแล้วก็มีเนื้อนิดหน่อยแล้วก็เอาข้าวมาวางแล้วก็น้ำปลาเป็นร้านอาหารอาหารของ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ เจ้าของร้านเป็นชาวเวียดนาม ดิฉันไม่เบลมเขาอ่ะเขาเลี้ยงดิฉันจนเรียนจบอะนะคะด้วยกระดูกหมู ดิฉันเห็นกระดูกหมูเนี่ย ดิฉันนึกในใจทันทีว่าถ้ามีเขี้ยวสงสัยอร่อย นะคะ แต่เผอิญเราไม่มีเขี้ยวแต่ก็กินอย่างนั้นอยู่หลายปีนะคะ จนเรียนจบ เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกอะไรท่านคะ ว่าทุกๆความสำเร็จมีการแลกค่ะ เราเนี่ยจะเรียนให้จบปริญญาเอกให้ได้ด้วยความหวังความฝันของเราเราไม่มีสตังค์ไม่มีปัญหาค่ะ เหมือนทำ เอ็ม เว ค่ะขั้นเริ่มต้นจากการไม่มีสตังค์ไม่มีปัญหาค่ะท่านขายเป็นไหมคะ ขายเป็นไม่มีปัญหาค่ะ ซ้อมได้ ไปซ้อมกับ upline ไปอ่านหนังสือการปิดการขายทุกชนิดเพื่อทำเงิน อย่างงอมืองอเท้าค่ะ ดิฉันไม่เคยงอมืองอเท้าตอนอยู่มหาลัยที่อเมริกาเพราะรู้ว่าชีวิตเราอยู่ในกำมือเรา อยากให้กำลังใจท่านค่ะ นะคะ แล้วก็จบมาได้ค่ะจบมามีความสุขดีมากค่ะ อยู่กับอาจารย์พงศักดิ์ดีมากเพราะว่าจบมาก็หน้าที่การงานดีแล้ววันที่มีวิกฤตในชีวิตค่ะ วันที่อาจารย์พงศักดิ์ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนมาพร้อมกันพอดีคุณพ่อคุณแม่ดิฉันป่วย เราใช้เงินกับคุณพ่อคุณแม่ไปเยอะค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยแอมเวย์ก็เข้ามาในบ้านค่ะ ดิฉันไม่ได้คิดอะไรมากเลย ฉันนึกในใจนะคะ สินค้าแอมเวย์ดีอยู่แล้ว ดิฉันเคยรู้ แต่ไม่เคยมีใครมาเขียนแผน พอเห็นแผนการตลาดแอมเวย์ดิฉันนั่งคิด โอ้แผนการตลาดอันนี้นะ ดีกว่าสินค้าที่เรารู้จักไม่รู้กี่เท่า ที่ว่าสินค้านี่ดีอยู่แล้วนะ แผนการตลาดนี้เลิศยิ่งกว่าอีก เพราะว่าสามารถทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแบบ unlimited ก็คือประสบความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำมากทำน้อยค่ะ พอเห็นแผนการตลาดอันนี้เนี่ยดิฉันศึกษาทันที ดิฉันเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ดู pros and cons ข้อเสียข้อดีของธุรกิจแอมเวย์ดูหมดนะคะ มีคนว่าไม่ดี คนไม่ดีส่วนใหญ่ไม่สำเร็จ ไอ้คนที่บอกว่าดีนั้นส่วนใหญ่สำเร็จ เออ แสดงว่าดิฉันดูอย่างเป็นยุติธรรมนะคะ ศึกษามากเลยค่ะ ศึกษาธุรกิจแอมเวย์เอ่อเอกสารในแอมเวย์ที่เป็นกล่องขาวเนี่ยค่ะ ดิฉันอ่านตั้งหลายรอบ บางคนยังไม่เคยอ่านใช่ไหมคะ ใครบ้างคะอยากเป็นเพชรคู่ กลับไปอ่านสามรอบนะคะ ดิฉันอ่านค่ะ อ่านจนเข้าใจถ่องแท้ ศึกษาเอาหนังสือมาอ่านค่ะ ไปฝึกการเขียนแผนการตลาด ฝึกหน้ากระจกเป็นสิบยี่สิบครั้ง เคยครั้งหนึ่งอ่ะฝึกใส่เทปแล้วส่งให้คุณจุ้ยฟังอ่ะ เพราะอยากเก่งอ่ะ แล้วก็ออกไปเขียนทันทีค่ะ สี่สิบแผนนะคะ ไม่เจออะไรเลยค่ะ นะคะ ดิฉันอยากจะใช้สไลด์สักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ อ่ะ อย่าเพิ่งสิ ให้ดูแพลตินัมก่อน นะคะ ดิฉันเขียนไป สี่สิบ แผนนะคะ เจ็ดสิบ คน ไม่มีใครเอาได้ เอาด้วยเลยค่ะ น่าท้อไหมคะ น่าท้อมาก แผนที่ สี่สิบเอ็ด น่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเล่านะคะ เป็นแผนที่ได้เจอเพชร เดี๋ยวท่านจะได้เจอนะคะ ตอนที่ดิฉันทำช่วงเป็นแพลตินัมเนี่ย ยากมากค่ะ ขณะที่ทำเนี่ยนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ อย่าคิดนะคะว่าเป็นแอม เป็น เป็นอาจารย์ เป็นด็อกเตอร์แล้วคนฟัง เขาฟังใน ใน ในคลาสค่ะ แต่พูดถึงแอมเวย์นะ มีคนพูดออกมาดังๆเลยนะคะว่าอาจารย์คิดยังไง อยู่ดีๆ อยู่แล้วเป็นด็อกเตอร์ทั้งคู่ ตัวเองก็เป็นรองคณบดี สามีก็เป็นคณบดี คิดยังไงมาทำแอมเวย์ อยู่ดีๆ อยู่แล้วทำไมมาทำแอมเวย์ ดิฉันก็คิดในใจ ก็จะให้เสียให้เป็นอัมพาตซะก่อนแล้วค่อยทำเหรอ ก็ดีๆ อยู่ก็เลยต้องทำไง นะคะ นี่คิดในใจนะคะ ไม่ได้บอกเขานะคะ เอาก็ ก็มันยังดีอยู่อ่ะ ยังแข็งแรงอยู่ก็เลยทำ หรือหลายคนก็จะบอกเราว่า อาจารย์อาจารย์อย่าไปทำเลยเสื่อมเสียชื่อเสียงอาจารย์มียศมีเกียรติในมหาลัย อ่ะจริงๆนะคะดิฉันก็มียศมีเกียรติในมหาลัยเดินอยู่ในมหาลัยเนี่ยก็เรียกท่านรองคณบดีท่านด็อกเตอร์จะไปไหนก็มีรถนะคะมีคนขับรถนะคะจะออกไปธุระตรงไหนก็เรียกคนขับรถนั่งรถไปได้รถของเอ่อเอ่อสำนักบริการคอมพิวเตอร์ค่ะดิฉันเป็นรองผู้อำนวยการอยู่นะทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ก็ดูดีนะคะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยตอนนั้นเริ่มทำเนี่ยแล้วดิฉันอยากจะไปแอมเวย์ตอนเที่ยงเพื่อดิฉันออเดอร์ทางโทรศัพท์แล้วต้องไป pick up เองสมัยก่อนใกล้สุดดอนเมืองดิฉันไม่กล้าใช้รถราชการดิฉันก็เลยออกไปเรียกแท็กซี่ ทำไมต้องเรียกแท็กซี่รถมีขับเหมือนกันนะรถเก่าๆมีมีขับอยู่ทำไมต้องเรียกแท็กซี่เพราะว่าถ้าไปแท็กซี่ดิฉันได้เตรียม minute ในการประชุมซึ่งจะต้องประชุมบ่ายครึ่งกับท่านรองอธิการบดีทั้งหมดเพราะนั้นดิฉันได้เตรียม minute เนี่ย วาระการประชุมในรถจะได้ไม่ต้องขับรถก็เดินออกจากมหาลัยเนี่ยก้าวออกพ้นมหาลัยสองก้าวเรียกแท็กซี่มันถามเจ๊จะไปไหน แสดงว่าเราเป็นด็อกเตอร์นี่มันก็ธรรมดาใครจะไปรู้แท็กซี่ไม่รู้มันถามเจ๊จะไปไหน เพราะนั้นจะบอกโอ้โหเป็นด็อกเตอร์ทำ แอมเวย์ไม่ได้แล้วจะให้จนตลอดชีวิตเหรอ คนทำแอมเวย์เขารวยๆกันทั้งนั้นน่ะทำไมเป็นด็อกเตอร์ทำไม่ได้อะ มัน ใน ตอนที่ตอนที่เซ็นใบสมัครก็ไม่ได้เขียนไว้ว่าห้ามด็อกเตอร์ทำ ไม่มีนะไม่ถามการศึกษาด้วยคุณมีแค่บัตรประชาชนทำได้แล้ว ดิฉันเห็นคุณน้าจรัญมาวันนี้เมื่อกี้จับมือกันท่านนะ ตาบอดทั้งคู่ท่านพิการท่านยังประสบความสำเร็จเลยขอเสียงปรบมือให้คุณน้าจรัญหน่อยนะคะ นะคะ ดิฉันเห็นตัวอย่างค่ะ ดิฉันเห็นตัวอย่างของท่านดิฉันนึกในใจดิฉันก็ตาดีความรู้ก็เยอะ ก็พอฝึกฝนได้นะแอมเวย์ดิฉันก็เลยทำ มีมีคำพูดหลายๆคำพูดซึ่งดิฉัน แบบ จำอ่ะนะคะแต่ว่าไม่ได้โกรธเขาทุกๆคำพูดเนี่ย ตอนแรกๆดิฉันเถียงนะ เพราะดิฉันรู้เรื่องแอมเวย์เยอะแล้วดิฉันเถียงอย่างแบบมีคุณภาพอ่ะเถียงอย่างมีเหตุมีผลแพ้ดิฉันหมดเลยแต่ไม่มีคนสมัครอ่ะ เพราะมันแพ้เราอ่ะ ตอนหลังๆดิฉันฉลาดขึ้นแต่ก่อนโง่ไงคือคือด็อกเตอร์เนี่ยมันจะรู้ลึกโง่กว้างนะ มันรู้ลึกแต่มันโง่ไปหมดนะโง่เรื่องเรื่องวิชาการเรารู้อะแต่เรื่องคนเราไม่ค่อยรู้เราก็เถียงตามหลักวิชาการเราชนะเราไม่ได้คนช่วงหลังๆดิฉันก็เลยรู้แล้วว่าต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องคุยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วดิฉันก็ทุกๆครั้งที่มีคนโต้แย้งว่าอันนู้นไม่ดีนี่ไม่ดีดิฉัน กลับมาแล้วบอกขอบคุณค่ะ ที่ทำให้ดิฉันเข้มแข็งขึ้นวันนี้นะคะดิฉันอยากให้ดูว่าความเปลี่ยนแปลงขอดู PowerPoint นิดนึงนะคะ ความเปลี่ยนแปลงคุณดูนะคะว่าทำ แอมเวย์ ผลลัพธ์ก็คือได้ธุรกิจขนาดใหญ่ ได้เที่ยวทั่วโลกไม่มีหน้าร้านนะคะเป็นธุรกิจที่สร้าง asset คือทรัพย์สินของผู้คนผู้คนที่ขยายตัวเองได้สุดยอดค่ะเป็นแพลทินัมหน้าตาเป็นยังไงคะเนี่ย แล้วดูเป็น อี ดี ซี ต่างกันไหมคะ ดิฉันได้พัฒนาตัวเองอย่างน้อย Nutrilite Artistry ดีไหมคะ คุณว่าดิฉันสวยไหมวันนี้ ถ้าไม่สวยนะกระโดดลงไปเลยเนี่ย <laughs> นะคะดิฉันมีความรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะ Artistry Nutrilite ทำให้เราพัฒนาตัวเราพัฒนาสุขภาพเราซึ่งมาอันดับหนึ่งอะสุขภาพเรื่องเงินยังเป็นเรื่องรองนะคะ เพราะว่าถ้าท่านมีเงินสักร้อยล้านแล้วท่านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกับสุขภาพดีแล้วมีเงินอยู่สักล้านหนึ่งในแบงค์เนี่ยอันไหนดีกว่ากันคะ ไอ้ล้านแล้วสุขภาพดีดีกว่า เพราะนั้นการพัฒนาของดิฉันก็เริ่มจากการที่ทำ แอมเวย์เนี่ยค่ะถ้าเป็นอาจารย์ก็คงจะเหมือนภาพทางซ้ายมือของท่านเนี่ยแหละค่ะนะคะไม่ใช่อาจารย์ไม่ดีนะแต่ไม่ได้พัฒนา ดิฉันพร้อมที่จะทำงานทุกที่ค่ะบางไปบางบ้านไปทำ house meeting เนี่ยก็จะเจอหลังปฏิทินเนี่ยเพราะไม่มีกระดานไม่มีไว้บอร์ดเอาว่าเขียนแผนมันตรงนี้แหละ ทำทุกที่นะคะดิฉันไปทำทั่วไทยนะคะไปทุกที่เลยนะคะเนี่ยจะมีรูปของ downline เราก็ไปทำงานเหนือใต้ออกตกนะคะทำทำทุกอย่างนะคะ แลกทุกอย่างเพื่อความสำเร็จค่ะนะคะ แล้วดิฉันก็หลังจากเป็นเพชรบริหารแล้วก็ upline ขั้นเทพของดิฉันเนี่ยแหละค่ะท่านคุณสุพัฒน์เนี่ยบอกพี่ปุ๊ไปเวียดนามกันเวียดนามกำลังเปิดดิฉันเป็นคนเชื่อคนง่ายค่ะ โดยเฉพาะ upline upline บอกอะไรเชื่อหมดขอเสียงปรบมือให้ upline ท่านหน่อยค่ะ upline ท่านบอกอะไรท่านให้เชื่อไปก่อนนะถ้ายังคิดอะไรไม่ออกอย่าเพิ่งเชื่อความคิดตัวเองให้เชื่อ upline ดิฉันก็ไปเวียดนามนะคะไปทำงานไปจัดประชุมเนี่ยค่ะ คนที่ยืนติดกับผู้ชายทางซ้ายมือเป็นเพชรเม็ดแรกของเวียดนามจากทีมงานของคุณสุพัฒน์ค่ะเป็นคนของสุพัฒน์เป็นเพชรเม็ดแรกของเวียดนามอยู่ที่ฮานอย คนถัดไป นะคะทางซ้ายสุดของมือท่านก็เป็นมรกตในสายงานดิฉันนะคะคนขวาสุดนะคะเป็น Founder Platinum ในสายงาน เราไปเวียดนามอยู่ประมาณสามสิบครั้งค่ะสองปีนี้ นะคะเราก็ได้ผลงานคุณสุพัฒน์เองก็พาดิฉันพร้อม upline คุณจุ้ย downline sideline ไปเปิดธุรกิจที่อินเดียค่ะโอ้สนุกมากไปเที่ยวด้วยนะคุณสุพัฒน์บอกพี่ปูทำธุรกิจบ้างติพี่เอาแต่เที่ยวแล้วนะนะคะไปฟิลิปปินส์ค่ะก็ดิฉันลุยไปถึงไร่อ้อยนะคะในบาโคลอตที่ฟิลิปปินส์ไปเจอควายนานๆเจอทีค่ะเลยถ่ายรูปมา ก็รู้สึกเลยแล้วก็ทีมงานของเราภาพซ้ายนะคะดิฉันไปทุกที่เนี่ยเอาคอมพิวเตอร์กับปากไปค่ะ แค่นั้นเอง เปิดธุรกิจแอมเวย์ทั่วโลกคุณใช้ปากกับคอมพิวเตอร์เอาหัวไปด้วยนะคะ เอาสมองไปด้วยหน่อยแค่นั้นเองง่ายมากๆค่ะเราไปเปิดธุรกิจที่อังกฤษนะคะก็ไปสมัครมี downline อยู่บ้างพอสมควรเริ่มมียอดแล้วนะคะไปเปิดธุรกิจที่สเปนปีนี้เองนะคะไปเยอะค่ะหลายประเทศนี่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยดิฉันอยากจะบอกว่าแผนที่สี่สิบเอ็ดค่ะจำได้ไหมคะดิฉันเขียนสี่สิบแผนไม่มีใครเอาด้วยกลับมาที่ประชุมคุณสุพัฒน์อยู่บนเวทีค่ะตอนนั้นงาน Business Preview หรืองาน โอ พี พี ของท่านเนี่ยคุณสุพัฒน์บอกอย่าเลิก Don't quit อย่าเลิกดิฉันก้องในหูอย่าเลิกปุ๊อย่าเลิก เขียนแผนที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ดรสุรศักดิ์และคุณมยุรีช่วยลุกขึ้นยืนหน่อยนะคะเป็นคนที่เข้ามาสมัครนะคะแล้วกลายเป็นเพชรในสายงานค่ะ สุดยอดจริงๆเป็นกำลังใจคนแรกของดิฉันที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้นะคะต้องเสียงเพราะเธอมุ่งมั่นมากนะคะแล้วก็ทำงานกับ upline จนประสบความสำเร็จดิฉันก็ได้ช่วยเหลือนะคะเม็ดต่อไปค่ะจากภาคใต้ขอเสียงขอเสียงปรบมือลุกขึ้นยืนหน่อยนะคะคนนี้เป็นเพชรอีกเม็ดหนึ่งจากภาคใต้นะคะนะคะ นะ เป็นคนที่มุ่งมั่นมากนะคะ ทำงานแบบคนใต้จริงๆนะคะเอาจริงนะคะแล้วก็ในปีที่ผ่านมาเรามีเพชรนะคะที่ตัดสินใจเป็นหกเดือนแรกของปีบัญชี Qualify เพชรเพื่อไปลาสเวกัสห้าสิบปี แอมเวย์นะคะขอเรียนเชิญนายแพทย์บัลลังก์และคุณคัดคลางนะคะช่วยลุกขึ้นยืนรับเสียงปรบมือนะคะ นะคะ แล้ว อีกหนึ่งท่านนะคะที่เพิ่งเป็นเพชรในปีนี้นะคะคือศาสตราจารย์ดรอนนบและคุณเรวดีปาลวัฒน์วิชัยขอเสียงลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะ นะคะคุณอ้อยนะคะ ดิฉันไม่ได้มาโอ้อวด แต่เผอิญดิฉันมีเพชรแค่นี้ค่ะ มันยังน้อยองค์กรหลายองค์กรเนี่ยแนะนำไม่ได้แล้วเพราะมันเยอะ ดิฉันมีแค่สี่รหัสนะคะแต่ก็เป็นความภูมิใจทำงานมาด้วยกันเดี๋ยวนี้ก็ยังทำงานด้วยกัน นะคะก็อีกหน่อยก็อาจจะโชว์ไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันเยอะนะคะคิดเอาเองว่ามันจะเยอะนะคะแต่นี่มันน้อยเลยโชว์สักหน่อยนะคะก็ดิฉันเองบอกได้เลยปีนี้ก็มีมรกตที่โชว์รูปนี้เพราะมันเป็นมรกตชุดแดงตรงกลางจากภาคเหนือค่ะน้องนายนะคะมีมรกต ซ้ายซ้ายมือของท่านนะคะจากภาคใต้นะคะจากองค์กรของคุณอำพลนะคะนะน้องจิ๋วน้องฮีทคิดว่าวันนี้อยู่ในที่นี้ด้วยแล้วก็มีมรกตที่ยืน ทางขวานะคะน้องรองจากสิงห์บุรีเหนือใต้กลางมีหมดแล้วค่ะ ขาดภาคอีสานกำลังจะมามาเร็วๆนี้นะคะ นะคะอีกหนึ่งมรกตนะคะจากเวียดนามค่ะก็เป็นรางวัลในปีบัญชีนี้ต่อเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ รางวัลที่จับต้องได้ของ แอมเวย์ บ้านหลังนี้นะคะดิฉันไม่เคยคิดปลูกบ้าน เพราะว่ามีบ้านอาจารย์พงศักดิ์ก็ให้อยู่นะคะอย่างดีค่ะเราไม่มีหนี้ด้วยซ้ำเพราะคุณพ่อคุณแม่อาจารย์พงศักดิ์สร้างบ้านไว้ให้ เราไม่มีหนี้เลย แต่วันที่ดิฉันลื้อความฝันกลับมาลึกๆในใจอยากสร้างบ้านด้วยฝีมือตัวเองค่ะ บ้านหลังนี้เป็นเงินแอมเวย์ล้วนๆค่ะ นะคะเป็นเงินแอมเวย์ล้วนๆค่ะ หลังนิดเดียวค่ะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆอาริยาลาดประเขาเข้าไปเยี่ยมได้นะคะหลังหนึ่งรวมตกแต่งแล้วหลังนิดเดียวค่ะสิบสองล้านเองหลายๆท่านอยู่บ้านหลังละ ยี่สิบสามสิบ ล้านอยู่แล้วแต่ดิฉันเนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กๆเงินแอมเวย์ล้วนๆค่ะ แล้วดิฉันก็มีความฝันอีกนะคะ นะคะนี่คือภายในนะคะที่ตกแต่งดิฉันมีความฝันอันนี้ค่ะ ดิฉันซื้อรถโฟล์คคันนี้ ประมาณสิบกว่าปีที่แล้วค่ะมาตั้งไว้ที่เชลฟ์ในห้องรับแขกที่บ้านเป็นคนที่ชอบรถโฟล์คเต่า ไม่ได้ชอบอะไรที่รถหรูหรานะคะแต่ชอบรถคันนี้ วันที่ดิฉันเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาอาจารย์พงศักดิ์รู้ค่ะว่าดิฉันชอบรถคันนี้แต่ดิฉันไม่เคยตัดสินใจซื้อเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ค่ะ มันนั่งได้สองคน แล้วมันก็เล็กใส่เครื่องกรองอากาศยังไม่ได้เลยค่ะใส่เครื่องกรองน้ำได้สองเครื่องเองอะ มันไม่มีประโยชน์จริงๆเลยแล้วก็เราก็ใช้ ซี อาร์ วี นะเราใช้รถแจ๊สเราใช้แคมรี่เรามีรถอยู่ สามสี่ คันแต่คันนี้เป็นรถในฝันค่ะอยากซื้อมาตั้งอะค่ะแล้วเลยก็ซื้อมาตั้งนะคะซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะเงินแอมเวย์ล้วนๆเงินสดค่ะประมาณสองล้านบาทค่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้จากเงินแอมเวย์ล้วนๆเราทำแอมเวย์อย่างเดียวค่ะ ยืนยันนะคะนี่คือชีวิตดิฉันนะคะก่อนหน้านี้ก่อนทำแอมเวย์ดิฉันก็เดินอยู่ในมหาลัยเกษตรนะคะนะคะก็เดินไปเดินมาในมหาลัยเกษตรเนี่ยนะคะเดินเพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีนะก็เดินอยู่ในมหาลัยเกษตรเนี่ยนะคะวนอยู่ตรงนั้นน่ะเดินอยู่ที่เดิมเนี่ยมหาลัยเกษตรเป็นมหาลัยที่ที่เราเอาไปใช้ได้แต่ไม่ต้องครอบครองอะค่ะมีพื้นที่ตั้งแปดร้อยไร่ให้เราเข้าไปใช้ได้เราก็ไม่ต้องซื้อที่แปดร้อยไร่นะเราก็ไปใช้ของเขาทุกวันก็เดินวนอยู่ในเนี้ยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยดิฉันไปเดินที่ วันหนึ่งนะคะดิฉันก็ไปเดินอยู่ที่นอร์เวย์ค่ะนี่ตีสามนะคะเนี่ย นอร์เวย์เนี่ยพระอาทิตย์ไม่ตกดิน ตีสามดิฉันน่ะกับอาจารย์พงศักดิ์ชอบเดินเช้าออกไปดูสิ มันจะเป็นยังไงก็ไปเดินนะคะก็คิดว่าไม่มีใครไปเจอท่านอาจารย์สุเทพค่ะเอ้านี่ Early Bird เหมือนกันพวก Baby Boomer ตื่นเช้ามืด มาเก็บรูปต่างๆก็เลยได้ถ่ายรูปกับท่านนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนในธุรกิจนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ นะคะท่านไม่ได้อยู่ในองค์กรเราท่านไม่ได้เป็น upline แต่ท่านช่วยเราแล้วเราก็ไปเดินที่ลอนดอนวันที่ทริปของ แพทินัมสิบแปดเดือนดิฉันก็ไปเดินที่ลอนดอนวันแรกไปเดินก่อนไปสำรวจที่ทางโอ้โหแอมเวย์ให้เราพักนะใจกลางเมืองเลยติดกับ park สวยๆคิงสตันพาร์คอะไรเงี้ยเราไปเดินวันรุ่งขึ้นเราเลยเรียก downline ที่เป็นเพชรที่ไปด้วยกันเนี่ยให้ตื่นแล้วไป Morning Walk in London นะ ในที่ฉันใช้ชื่อที่ดีมากไปเดินช่วงเช้าในลอนดอนกันดีกว่าเพชรสองรหัสนี้ขี้เกียจตื่นเช้าดิฉันทราบ นะแต่เกรงใจ upline ก็เลยตื่นก็ไปถ่ายรูปกันเราก็คิดว่ามีแต่พวกเราไปเจอใครทราบไหมคะท่านอาจารย์วิจิตรกับพี่พรทิพย์ค่ะ อ่านี่ baby boomer เหมือนกันตื่นเช้านะคะไปเจอท่านก็เนี่ยค่ะเพื่อนในธุรกิจนี้ซึ่งเรามีความสัมพันธ์กันอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วดิฉันก็วันหนึ่งก็ไปเดินอยู่มอสโก นะคะจตุจักรตรงนี้มีคนนะคะเป็นพันๆคนตอนกลางวัน นะคะ แต่แต่ดูนะคะเนี่ยไม่มีคนเลย